สวัสดีตอนบ่ายจ้าพี่น้องจ้า เอาบรรยากาศในเฮาสตรอเบอรี่ เวลาฮ้อนอบอ้าวบ่ายๆแบบนี้จ้า เฮาไผกะสิสตอสุกคือกันละเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่ามันฮ้อนมากเลยตอนนี้ ออมสีก็ได้นั่งลงเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า บ่แม่นหยังดอกนั่งพักเมื่อยพี่น้อง ฮ้อนจ้า ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 ครึ่งจ้าพี่น้องจ้า นั่งพักนั่งลงพอมีลมแหน่จักหน่อยจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าอยู่ข้างบนเทิงแดดผายาง เทิงอบอ้าว เถ้าแก่อบสตรอเบอรี่ไว้ อบลูกน้องนำ อบสตรอเบอรี่ไปนำพี่น้องจ้า ช่วงนี้ก็เก็บสตรอเบอรี่จนวินละจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่ามันอากาศมันฮ้อนแล้วเนาะ สตรอเบอรี่ก็แดง เก็บแฮงก็บ่ได้เด้พี่น้อง เทิงซ้ำเทิงอันถืกเป็นฮอยมือเวลาไปคัดจ้า เถ้าแก่ก็จ่มล่ะ แต่ว่าเวลาเฮาฟ้าวแหน่ เฮาก็หลงลงน้ำหนักหลาย สตรอเบอรี่แถวข้างแฮงแดงคักจ้าพี่น้องจ้า แต่สะออนแทนเพิ่นเนาะจ้า สตรอเบอรี่แดงจั่งซี้ เถ้าแก่ก็ยิ้มเป้ยๆแล้วจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งแหน่จ้า ออมสีถ่ายบรรยากาศทุกมุมให้เบิ่งจ้า ข้างล่างกะเหลียวเห็นสตรอเบอรี่ดก อันนี้ก็จะเป็นมุมข้างบนเนาะจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งสีแดดจ้าพี่น้องจ้า จ้าขนาดเลย ถืกผายางแฮงสีจ้าคักจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้อยู่ในเฮาก็พากันเด็ดดอกแล้วจ้าพี่น้อง ข้างๆฝั่งทางพี้ก็บ่ค่อยแดงส่ำข้างฝั่งว่างหั้นเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าทางนี้มันก็จะเป็นแดดลงบ่หลายปานใด ทางพุ้นแดดได้รับแดดคักกว่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าข้างๆนี่ ปัญหาข้างๆก็สิเป็นประมาณนี้ละจ้าเนี่ย ดอกสตรอเบอรี่ดำได้หักถิ่มเต็มอยู่เนาะจ้า เพราะว่าอากาศมันหนาว พันจังลาวก็ขาดบ่ได้หรอกจ้า อ้ายเกตวิรชัย ฟังอ้ายเกตไปนำ เด็ดดอกไปนำ บ่ได้ยินเสียงอ้ายเกตยามใด บ่มีแฮงเฮ็ดงานบ่พันจัง
บ่มี ก็มักสีมักเซิง
เจ้าเป็นลูกน้องเกตวิรชัยบ่จ้า
แม่น เกตมันเว้าม่วนเว้าดีจ้ะ
บ่
เว้าเรื่องหีเรื่องดาบม่วน
โอ้ย ลูกน้องเกตวิรชัยเนาะ
แม่น
เว้าแล้วก็หัวไปแล้วจ้า ยิ้มเปื่อยๆ ลางเทื่อออมก็ว่าลาวยิ้มกับไผที่ไหนได้ ย่างมาใกล้ลาว ลาวฟังอ้ายเกต FC อ้ายเกตจ้าพี่น้องจ้า บ่าวสารคามนี่เขยอุดร อ้ายเกตเป็นคนอุดร
เกตคนบ้านผือ
<laughs> ว่าลาวเป็นคนบ้านผือบ่ เมียเป็นคนบ้านใดบัดนี้
คนบ้านตะแคง
นี่ละจ้า ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศมาทักทายยามบ่ายจ้าพี่น้องจ้า อ้อมสีแฟนเพจฝากติดตามเนี่ยเด้อจ้า สาวอุดรสวนสตรอเบอรี่เกาหลี มาหักดอกถิ่มนำกันจ้าพี่น้องจ้าเนี่ย หลายๆก็บ่อยากแต่งล่ะจ้า ดำๆ จั่งซี้ก็หักถิ่มเลยพี่น้องนี่ มีแต่หน่วยขี้ฮ้องสิหักถิ่มเลยจั่งซี้ อย่าไปเสียดายมันจ้า พอเก็บไว้แล้วก็ขายเป็นแยมคือเก่า มันดำหลายเนาะจ้าพี่น้องจ้า เงือกขึ้นเบิ่งสิ เนี่ย เงือกขึ้นเบิ่งสิ มันแต่งบ่ได้ เฮาก็หักถิ่มเป็นพวงเลย แต่งบ่ได้หักถิ่มเลยจ้าพี่น้องจ้า อ๋อ มันหลายพวงอยู่ อันนี้ก็บ่ได้ นี่ เพราะว่ามันเป็นขี้ฮ้องมันงอเนาะจ้า นี่เลย ก็แต่งไปแล้ว หนึ่ง สอง สามร่อง เหลือสองร่องนี่ละจ้าพี่น้องจ้า สู้เขา สู้เขา อากาศร้อนตอนนี้ อยู่ไสก็ร้อนคือกัน คือกันล่ะเนาะจ้าพี่น้องจ้า
ข้างนอกติดลบ
ข้างนอกติดลบ ข้างใน 30 องศา 30 กว่าแม่นบ่หยอง โอ้ย มื้อวาน 29 ยังสิตายแล้ว
ฝากกดติดตามใน